พร้อม โอเคค่ะ
ทั้งหมดนิ่ง นักเรียนเคารพสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเอานี้ เจอกันในรายวิชา
ศิลปะ
ศิลปะดนตรี ใน ก่อนอื่นทบทวน ในชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่อง อะไรคะ โน้ต แล้วก็โน้ตใช่ไหมคะ เราทบทวนเรื่องโน้ตกันก่อนโน้ตมีกี่ตัว
มีโดเรมีฟาซอลลาทีโด
โด โดเลขโดอะไร
โดตา
โดต่อไปโด
โด
สูงนี่คือเป็นโน้ตพื้นฐานที่เราต้องเรียนรู้ ต่อไปทีนี้ครูวันนี้ เราก็จะมี มาเรียนเกี่ยวกับ การสร้างสรรค์ผลงานเพลง ในชั่วโมงนี้เราจะสร้างสรรค์ผลงานเพลง เป็นยังไงมาดู อันนี้ก็คือมาตรฐานที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะมาตรฐานเกี่ยวกับดนตรีมาตรฐานที่ 2.3 2/3 ก็คือมี ปัจจัยและอิทธิพลในการสร้างสรรค์งานดนตรีแล้วก็ การบรรยายความรู้สึกของบทเพลงนะคะอันนี้ก็คือจุดประสงค์ที่นักเรียนจะต้อง ได้หลังจากที่นักเรียนเรียนเสร็จแล้วนะคะก็คือ รู้จักว่าอิทธิพลเนี้ย ด้านการสื่ออารมณ์เป็นยังไงใช้ ปัญญาประดิษฐ์ได้หรือไม่มีทักษะไหมแล้วก็มีเจตคติที่ดีต่อวิชานี้ยังไงแล้วก็ต่อการสื่ออารมณ์เพลงกันยังไง นี่คือองค์ประกอบตอนนี้ครูมี เพลงมาให้นักเรียนฟัง เป็นไงคะ ฟังเพลงที่สองนะคะอย่าเพิ่งตอบฟังเพลงที่สอง
แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ แสนสุขและกลางเหลือกำหนด เท้ามันทันเกี่ยวเลี้ยวรถตัวไม่กดเป็นหนึ่ง
เก็บไว้ในใจก่อนอย่าเพิ่งเก็บไว้ในใจก่อน
ที่รักอยู่สองสถาน
อ้าวฟังไปแล้ว ค่ะ ฟังไปแล้วนะคะบทเพลงแรก นักเรียนรู้สึกยังไง
รู้สึกเศร้า รู้สึกแบบว่า
รู้สึกดีครับ รู้สึกรักครับ
ใช่ รักชาติ
รักชาติปลุกใจรักแผ่นดินบทเพลงที่สองล่ะคะ
รู้สึก
รู้สึกสุนทรภู่ชุบชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง
อารมณ์เพลงสื่อไปในด้านไหน
สื่อไปทางสอนใจมนุษย์
สอนใจมนุษย์นะแล้วนักเรียนคิดว่าสองบทเพลงนี้ต่างกันยังไง
ต่างกันที่ อย่างก่อนเขาเรียกอารมณ์ของ
ใช่ อารมณ์สื่ออารมณ์มันแตกต่างกันใช่ไหม อารมณ์ในการแตกต่างต่อไป แล้วนักเรียนคิดว่าใครเป็นคนแต่ง
AI
ทั้งสองเพลงไหม
ทั้งสอง
ใครบอกว่าสองเพลงยกมือ
นี่คือแผ่นดินไทย
เพลงรักบ้านเกิดเนี่ย ใครเป็นคน นักเรียนคิดว่า AI หรือคน
คน
ไหนไหนยกมือหน่อยยกมือใครเอา AI ใครเอา AI เพลงแรก
เฮาต้องยก
มีอยู่สองคนเพลงที่สองชัวร์ใช่ไหมว่าเป็น AI ใช่ เฉลยนะคะเพลงแรก AI แต่ง เพลงที่สองดูออกแล้วว่าเป็น AI เพลงนี้ โหลดมาเป็นเพลงปลุกระดมใช่ไหมแบบว่าเป็นความแบบ รักชาติยิ่งชีพมากเลยแผ่นดินชั้นห้ามใครมาแตะเลยก็แต่ว่าก่อนที่จะมา AI แต่งตรงนี้เขาก็จะมีสำหรับคนที่สร้างขึ้นมานะคะเขาก็ จะป้อนข้อมูลอะไรให้ต่อไปทีนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องนี่แหละเราจะมาเป็นอะไรเราจะมาเป็นผู้สร้างผู้กำกับวันนี้เราจะมาเป็นผู้สร้างผู้กำกับในการสร้างสรรค์ผลงานเพลงนี้ขึ้นมา นะสร้างสรรค์ผลเดี๋ยวครูจะแนะนำให้ทราบว่า AI ที่นักเรียนจะใช้มีอะไรยังไงบ้างนะคะดู เอา นี่ไปผ่านไปแล้ว การสร้างสรรค์ องค์ประกอบก่อนว่าโครงสร้างการดนตรีมีอะไรสร้างแนวคิดสร้างเนื้อหานะใช่ไหมแล้วก็เรียบเรียงให้ดีในการสร้างบทเพลงใช่ไหมคะแต่ในสมัยก่อนก็จะมีสัมผัสถ้อยคำใช่ไหมในการสร้างของคนสร้างนะคะในคนสร้างสัมผัส คำสัมผัสท้ายใช้ภาษาไทยหรือว่ากรแปดเข้ามาช่วย แล้วก็มีจังหวะมีทำนองใช่ไหมกว่าจะมาเป็นบทเพลงให้ได้หนึ่งบทเพลงนี่ยากมากเลย กว่าจะเป็นอะไรอีกเยอะแยะมากมายทีนี้โปรแกรม AI ที่แนะนำหนึ่งอันดับต้นๆเลย ที่ อะไรคะ
Suno
Suno AI เป็นโปรแกรมที่ช่วยสร้างสรรค์ดนตรีได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะมีหลากหลายทุกวันนี้ได้รับความนิยมมากเลย Suno AI ต่อไปเป็น Amper Music เคยได้ยินไหม ไม่เคยได้ยินอันนี้ก็เป็น AI หนึ่งตัวเหมือนกันเป็นเครื่องมือในการสร้างเพลงที่สามารถปรับแต่งได้ตามจินตนาการแล้วก็สามารถตามแนวจังหวะของก็เหมือนคล้ายๆกันสองตัวนี้คล้ายกันกับ Suno นะคะได้เหมือนกันต่อไปอันนี้คือหน้าตาของ Suno นะคะอันนี้ก็คือเพลงที่แต่งขึ้นมาที่เราเจนนะคะต่อไป อันนี้คือหน้าตาของ Amber AI Music นะคะตรงนี้อันนี้ก็จะมีอันนี้อีกเป็น AI อีกตัวหนึ่งก็คือ
สามซาวดาว
Sara.io.ai นี่นะคะอันนี้จะเป็น AI ที่ใช้ในการ ทำ background เสียงเช่นเสียงดนตรีเสียงทำนองตรึงตึงตรึงตรึงตึงตรึง มันจะไม่มีเนื้อร้องแต่ว่าจะเป็นเสียงเปียโนเสียง คีย์บอร์ดเสียงกีตาร์นะคะตัว AI ตัวนี้เช่น background ที่เราถ่ายโฆษณาแล้วไม่อยากให้มีอันอื่นเรามาใช้ตัวนี้ได้นะคะต่อไป AIVA AI อันนี้ก็เจ๋งเหมือนกันแต่ก็จะมีความยากแต่ว่ามันไม่ฟรีนะสิสำคัญ ทีนี้ครูจะให้นักเรียนพอเสร็จแล้วนะคะ เรารู้จักโปรแกรม AI แล้ว ครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกลุ่มละ 3-4 คนตามความสนใจของนักเรียนเอง แบ่งกลุ่มในแบ่งกลุ่มตรงนี้ก็คือครูจะให้นักเรียนใช้ โปรแกรมที่ง่ายแล้วก็ นักเรียน สืบค้นหาข้อมูลว่านักเรียนจะใช้ AI ตัวไหนในการใช้ Suno ก็ได้ใช่ไหมEmber ก็ได้หรือ Canva AI ว่าก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของนักเรียนนะคะ สร้างสรรค์ตรงนี้ก็คืออะไร แบ่งกลุ่มเสร็จแล้ว ครูให้เวลา 20 นาทีครูให้เวลา 20 นาทีในการทำผลงานเพลงหนึ่งกลุ่ม โดยครูมีกำหนดหัวข้อว่า 1. แสดงถึงอารมณ์ 1 สนุก เศร้า อกหักความรักอะไร หึก หรือโหมอะไรแบบ อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าปลุก น้าวโน้มจิตใจ น้าวโน้มจิตใจคนให้คล้อยตาม หรือจะเป็นเพลงเศร้าแบบคลอน้ำตาอกหักรักคุดก็ว่าไป แล้วแต่นักเรียนสนใจหัวข้อไหนปลุกระดมความคิดแล้วนะทีนี้ ให้สร้างสรรค์มาหนึ่งบทเพลงให้ 20 นาทีในการทำงานนะคะในการทำงานตรงนี้ แล้วเราจะออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนำผลงานของนักเรียนนี่แหละออกมา เล่าให้เพื่อนฟังว่าเป็นยังไง โอเคนะคะ กลุ่มที่นักเรียนแบ่งไว้โอเคแล้วนะโอเคแล้วเริ่มปฏิบัติได้เลย พร้อมอินเทอร์เน็ตพร้อม
พร้อม
พร้อม อินเทอร์เน็ตพร้อมเอาเชิญเลยค่ะดำเนินการในแต่ละกลุ่ม แล้วนักเรียนสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมใน Classroom ครูเอาลงใน Classroom ให้แล้ว Classroom ห้องไหน ดนตรีม 2/2ดูนะ เริ่มเลยนะคะเริ่มสร้างสรรค์ชิ้นงานเลย
อันนั้นเป็นที่เราส่งให้เป็นวิธีทำนะ
ครูแนบสื่อการสอนไว้ใน Classroom ให้นักเรียนนะคะเข้าไปศึกษาดูเพิ่มเติมได้และท้ายบทสรุปเดี๋ยวจะเปิดอันนี้ให้ดู ไม่ใช่ เมาส์ไม่ไปเลย นะได้ไหม เอาลองดู เป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ
ในกลุ่มเรายังไงบ้าง
AI ดนตรี
AI ดนตรีนี่ทำแบบกิจกรรมนี้ก็ได้ในเรียน
ขั้นตอนที่หนึ่ง
ใน Suno นักเรียน ในซูเอาโปรแกรมง่ายๆก็คือ Suno สร้างสรรค์ชิ้นงานขึ้นมา1ชิ้นงาน ของตัวเอง
AI ดนตรีกิจกรรม
เปิด Suno ขึ้นมาไปที่ Google
เฮ้ยอย่าออกเรื่องนั่นนะ
พิมพ์เข้าไปคำว่า Suno
ซูโน่
ใครยังไม่สมัครล็อกอินด้วย Google ของตัวเอง Suno AI ซูตัว U ลูก ตัว U Suno AI ตัวนี้ ลองดูซิ กลุ่มนี้ได้ไหม
ได้ครับได้แล้วครับ
โอเคเยี่ยม ได้ไหม โอเค โอเค ใครยังเข้าไม่ได้เอ่ย อันนี้เน็ตได้ไหมลูก โอเค นะมันอืดนิดหน่อยโอ้เน็ตอืดนิดหน่อย เน็ตอืด
ให้พัดเนี่ยนะฟัง ให้พัดเป็นคนวิจารณ์เพลง
ไหน เสร็จแล้วเหรอ โอ้เสร็จเรียบร้อยรวดเร็วทันใจ เดี๋ยวครูจะให้ออกใครเสร็จแล้ว โหรวดเร็วมากเลยนะใช้เวลาแค่5 นาทีในการเจนเพลงหนึ่งเพลงบุ้ยสมัยก่อนเขาทำอะไรเขาใช้เป็นเดือนกว่าจะแต่งเพลงได้ แต่ทุกวันนี้5 นาทีเสร็จแล้วค่ะ นักเรียนสามารถสอดแทรกความรู้สึกของนักเรียนเข้าไปนะคะตามคำสั่งพร้อมหรือว่าคำสั่งที่เราจะให้ AI มันทำออกมาให้ ความรู้สึกนักเรียนเป็นยังไง มีอารมณ์ตอนนี้ฉันรู้สึก ไง ฉันรู้สึกเศร้า ฉันอยากแต่งเพลงเศร้าๆออกมาจังเลย ตอนนี้ฉันรู้สึกแบบ ฮึกเหิมฉันรู้สึกแบบล่าเริงแจ่มใสฉันอยากจะแต่งเพลงแบบสนุกสนานก็ได้เหมือนกัน ลองดู โอเคเยี่ยม เอาสร้างสรรค์ชิ้นงานเลยลูกตามจินตนาการของนักเรียน ไปที่สร้างสิคะลูก ออกจากตรง
อันนี้มันออกจากกันนี้ครับ
บอก เข้า ของเราหรือยัง
อะไรครับ
ไปที่ให้มันแปลเป็นภาษาไทยแปล ไซอินเข้า
กะแม่ตัวเนี่ย
แปลอ่ะแปลอยู่นะ ไหนเข้า เมาส์มันใช้ไม่ได้ <laughs> ไม่รู้เมาส์เครื่องคลิกไม่ได้เลยไปเลย อ๋อได้ละ อุ้ยเลื่อนยากมาก จัก ได้ไหมเมื่อมันไม่ไป จักเป็นอย่างเนาะ58ละ
อันนั้นนี้เด้ เพราะว่าเขากดนำเสนออยู่ไงคุณเหมียว
เอาออกก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะเปิด
จะเอาไปใส่
อันเนี่ย
นี่ไง มันต้อง
อ๋อโอเคค่ะ เอา20 นาทีผ่านไป10 นาทีแล้ว ตอนนี้ผ่านไป10 นาทีแล้วนะคะ กลุ่มไหนเสร็จแล้วให้นักเรียนส่ง ให้นักเรียนดาวน์โหลดแล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มก็ได้เพื่อครูที่จะเปิดให้นักเรียน นำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะ คะ ด้านล่างนี้ก็ได้ค่ะ ใครเสร็จแล้วส่งไปในไลน์เลยนะคะ ส่งในไลน์กลุ่มเลย เหลืออีกเวลาอยู่10 นาที ซูโน่ อันนี้เข้าระบบ เข้ามา รีมิก สมัคร user ของเจ้าของ สมัคร user ตัวเอง ครับ ส่งในไลน์กลุ่มเลยค่ะ ส่งในไลน์กลุ่มเลยได้แล้วเหรออุ้ยเพื่อนเสร็จแล้ว เป็นยังไง
เสียงมันเป็นสั้นๆมาไหม
อะไรนะ
อันนี้แบบมันมีหลายแบบค่ะมีแบบอะไรแบบ
อ้าวเอาเลือก นี่ บางคนได้2-3 แบบแล้ว เอากลุ่มนี้ได้ยังเอ่ย พอใจผลงานตัวเองไหม พอใจผลงานตัวเองไหม โอเคไหม
คือเพลงพระบอกพับเกิลเลย
เอาเพลงนี้นะ
อันนี้ได้ไหมคะ ย้อนไปสมัยยุคคุณพ่อคุณแม่
จังหวะของเพลงมี ป๊อปแจ๊สคลาสสิก มันมีให้เลือกนะคะซูโน่มีให้เลือกอยู่
คนมาเพลงอะไร
แคน กีตาร์
โซโฟน
ไม่อันตอน กองแค้นเมื่อวานเลยหอดกีตาร์สอนมหากีตาร์ จากเครื่องดนตรีให้ไปเครื่องดนตรีสากล
การบริษัท อายุสังหารล่ะ
ของ อันนี้ได้เท่าไหร่ละได้ถึงไหนละ
ไม่เป็น
ให้คิดช่วยกันให้คิดช่วยพันว่าอารมณ์เพลงที่เราจะสร้างสรรค์ขึ้นมานะเป็นยังไงบ้าง
เอาออกแนวอีสาน
เอาเครื่องใดเครื่องหนึ่งก็ได้ลูกเอาเครื่องเดียวก็ได้นะทั้งหมดเลย
เป็น
เอาแบบออกอีสานอีสานเนี่ยเด้อ
เกิดเป็นคนอีสานเกิดเป็นคนอีสานมีบุญมีงานแล้วก็มีหมอลำ
ตามมากินดีกว่า
มีหลาบมีก้อยทุกซอยจำ ยังจนยังจำชีวิตบ้านเรา แสงแค่
คนนี้ดูอยู่ใน YouTube ด้วยก็ได้ ศึกษาค้นหา ศึกษาค้นหาดูซิ
ค้นหาเมสเหรอ
สืบค้นข้อมูลดู ของอีกคนนึงแบ่งหน้าที่กันแบ่งหน้าที่กันอีกคนนึงเข้าไปอยู่ในที่ครูส่งให้
เขาไม่ต้องทำอะไรต่อ
คุณอยู่ในสถานการณ์ไหน
เศร้า
เลื่อนขึ้นไปเลื่อนหา ใครเสร็จแล้ว มีกลุ่มไหนเสร็จแล้วคะยกมือหน่อย เสร็จไป2กลุ่ม ดูก่อน ส่งเข้าไลน์แล้วใช่ไหมคะลูก มีส่งมาแล้วกลุ่มธนวิทย์กลุ่มเจษดากลุ่มปานิตา ส่งมาแล้วนะคะเพลงหนึ่งเดี๋ยวรอเพื่อน เหลืออีก6 นาทีในการสร้างสรรค์ เหลืออีก6 นาที6 นาที6 นาที โอ้ยเข้าจังหวะเรียบร้อย โอ้เยี่ยมมากเลย
โอ้ยรักจริงหรือรักจัง
โอ้ ได้อารมณ์เพลงมากเลยนะ นักเรียนเพลงนักเรียนแต่งสามารถออกสเต็ปตามที่นักเรียนแต่งได้เลยนะ กลุ่มนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย โอเคใครได้แล้วส่งมาในคลาสเลยนะคะ ส่งมาในไลน์กลุ่ม ทีนี้ ของนักเรียนกลุ่มไหนที่เสร็จแล้ว นักเรียนกลุ่มไหนที่เสร็จแล้วนักเรียนส่งงานใน classroom ของครูได้ ในหัวข้อที่ครูเปิดไว้ใน classroom นักเรียนเปิดเข้าไปดูใน classroom ของนักเรียนอาจจะมีห้องเรียนในการส่งผลงาน ส่งผลงานเข้าสู่ classroom เดี๋ยวครู ก็จะไปเช็คแล้วก็ตรวจให้คะแนน โอเคยังกลุ่มนั้น กลุ่มวลิศลาเป็นยังไงบ้างคะ ในแนวเพลง อ๋อกำลังอัปโหลด
เปลี่ยนโปรไฟล์ก่อนค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะเพื่อว่าอารมณ์ศิลปิน
อ๋อนี่เพลงแต่งเองเหรอคะนี่ โอ้ รอฟังรอชมผลงาน รอชมผลงานเป็นยังไงบ้าง สองกลุ่มกลุ่มธนวิทย์กลุ่มนี้กับกลุ่มอันนี้ส่งหรือยังลูก ครูเห็นแต่ของธนวิทย์ อ๋ออยู่บนสุด อีก3 นาทีรอเพื่อนสักหน่อย สองกลุ่มที่เสร็จแล้วนักเรียนสามารถเข้าไปดู การสร้างสรรค์งานดนตรีเป็นสื่อการสอนที่ครูเอามอบไว้ในคลาสรูมให้นักเรียนดูมีจุดประสงค์มีเนื้อหา แล้วก็มี องค์ประกอบ มี AI ที่นักเรียนจะต้องได้ศึกษาในนั้นได้แล้วก็มีกิจกรรมสำคัญก็คือมีกิจกรรมให้นักเรียนทำด้วยนะคะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำอยู่ในคลาสรูมนักเรียนเปิดเข้าไปดูเลยใครเสร็จแล้วกลุ่มไหนเสร็จแล้วเข้าไปดู เข้าไปดูในกิจกรรมใน AI ไปฟังดูตัวอย่างซิเป็นยังไง เดี๋ยวครูจะแนะนำช่วงท้ายนะคะแต่ว่าให้นักเรียนไปดูก่อนก็ได้ ทีนี้นักเรียนกลุ่มที่เสร็จแล้วนะคะที่ส่งมาหาครูมีกี่กลุ่มแล้วเอ่ย โอ้เยอะแล้ว ต่อไปกลุ่มที่เสร็จแล้วจะมานำเสนอหน้าชั้นเรียนหน่อยเดี๋ยวจะเปิดให้ฟัง กลุ่มนี้ของใครเอ่ย เชิญหน้าชั้นเรียนออกมานำเสนอผลงานตัวเองเลยตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อันนี้เพลงใคร เชิญเลยค่ะเชิญเลยเชิญเลย เธอเป็นคนที่อยู่ข้างฉัน